เป็นหูฟัง clip-on ที่เบสกระหึ่มมากๆสำหรับ Soundcore Aero Clip ตัวนี้นะครับ ใส่สบาย นุ่ม comfort แล้วตัว clip-on นะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับการใช้งานผ่านแอปพลิเคชัน Soundcore ซึ่งสามารถปรับแต่งเสียงได้นะครับ เรามาดูหน้าตาน้องตอนแกะกล่องกัน ตัวกล่องก็จะเป็นกล่องแข็งหรูหราตามสไตล์ตัวท็อปๆของ Soundcore เลยนะครับเพื่อนๆ เมื่อเราเปิดกล่องออกมาก็จะเห็นคู่มือ ตัวนี้ก็จะเป็น ear clip ครับ แล้วก็จะมีกล่องอยู่ด้านในนะครับ สำหรับ ear clip เนี่ยมีมาให้ สอง ชุดนะครับ ใครที่ใส่แล้วรู้สึกไม่กระชับ ก็สามารถใส่ ear clip เสริมไปได้นะครับ เรามาดูที่ตัวเคสนะครับ ออกแบบมาได้สวยงามดูดีเรียบหรูตามสไตล์นะครับ แล้วก็จะมีปุ่มรีเซ็ตตรงนี้นะครับ อยู่ด้านหลังนะครับ เวลาใช้งานก็คือเปิดฝาค้าง กดปุ่มค้างไว้นะครับ จนไฟมันกระพริบ มันก็จะรีเซ็ตเสร็จนะครับ มาดูตัว clip-on ตรงนี้ครับเพื่อนๆ ตัวหูฟังมาพร้อมกับลำโพงขนาด สิบสองมิลลิเมตรนะครับสำหรับก้านนะครับจะเป็นก้านไทเทเนียม memory wire เคลือบด้วย ที พี ยู นะครับ มีทั้งความนุ่มนวลและความทนทานนะครับ ไม่ว่าเราจะบิดหักงอไปทางไหนนะครับ น้องก็จะเด้งกลับมาที่เดิม ซึ่งถือว่าตรงนี้ดีมากๆ และหนีบหูกำลังดีไม่เจ็บเลยนะครับ มาดูที่หน้าตาแอปพลิเคชันครับสำหรับตัวแอปพลิเคชันก็คือจะเหมือนกับ Soundcore ตัวอื่นๆนะครับ เมื่อเข้าไปเราสามารถปรับแต่งเสียงได้ครับ ตรงนี้ก็จะมีpreset มาให้ หก แบบนะครับ หรือว่าจะปรับแต่งเสียงเอง custom เองก็ได้ ตรงนี้ที่ถือว่าดีมากๆ แล้วมัน custom ออกมาได้ดีนะครับ ซึ่งปกติเนี่ยผมจะไม่ค่อยปรับในตัว Soundcore นะครับ แต่ว่าตัวนี้พอมันปรับแล้วเนี่ยมันไปใกล้เคียงกับพวกตัว Liberty เลยถือว่าดีมากๆนะครับ ตัวนี้รองรับการเชื่อมต่อ สอง เครื่องพร้อมกันนะครับ และมาพร้อมกับ แอล แด ซี ด้วยนะเพื่อนๆ เรียกว่าพลังเสียงหรือว่าคุณภาพเสียงเนี่ยเกินเบอร์มากๆ คุณภาพเสียงแบบสูงสุดจาก แอล แด ซี น้องก็รองรับทำให้เราเต็มอิ่มเต็มอารมณ์กับคุณภาพของเสียงเพลงนะครับ ใครที่ชอบฟังเพลงคุณภาพเสียงสูงๆ ตัวนี้ก็รองรับ สามารถใช้งานได้กับทุกอุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็น Android iOS รองรับทั้งหมดนะครับ แล้วก็จะมีโหมดสำหรับค้นหาหูฟังด้วยนะครับ เมื่อเรากดเรียกนะครับ ตัวน้องก็จะส่งเสียงเรียกเรา ที่กล่าวมาทั้งหมดค่าตัวน้องไม่เกิน สี่พันห้าร้อย ครับ ซึ่งถือว่าคุ้มค่ามากๆนะครับ ใครที่อยากได้หูฟังดีๆ ไมโครโฟนเทพ โทรคุยชัด เสียงเบสนุ่ม ประกันศูนย์ไทยอีก สิบแปด เดือนตัวนี้เลยครับ